สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วกับ Prim101 ค่ะ วันนี้กำลังจะเดินทางไปญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้นั่งรอขึ้นเครื่องอยู่ที่เลาจ์นะคะ ยังไม่ได้นอนเลยค่ะ เช็คอิน ค่ะ รอเช็คอินเป็นชั่วโมง ขึ้นเครื่องตอนตีสองนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณตีหนึ่ง ยี่สิบ ไปเจอกันที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ กำลังหาทางเข้าไปในเมืองค่ะ กำลังหาทางออกจากสนามบินค่ะ เที่ยวเองลุยเองหลงเองค่ะ กำลังเดินทางไปขึ้นรถไฟนะคะ เข้าไปใน ตัวเมืองซัปเปาโล เดินมาจะหา เจ อาร์ Pass แต่ว่ามา เจอดงโดราเอมอนนะจ๊ะ ขึ้นมาชั้นสาม แล้วก็จะมีคาเฟ่ ใครเป็น เอฟ ซี โดราเอมอน ห้ามพลาดเลยค่ะ ฉันจะลองโดรายากิ ของโดราเอมอนนะจ๊ะ มันมีรสอะไรวะ Chocolate bean rice cake in red bean red bean paste ฉันเอาช็อกโกแลตจ้ะ ไปจ่ายเงิน เดี๋ยวพาเดินดูก่อน เดี๋ยวไปจ่าย เดี๋ยวค่อยไปจ่าย อันนี้ อันนี้อะไรหรือบราวนี่หรือเปล่า
เออบราวนี่
บราวนี่ เป็น
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる、不思議なポッケで叶えてくれる。空を自由に。
เหรอ ฉันไม่รู้ เอาไปทำอะไร ใครรู้บอกทีจ้ะ ดูน่ารักไหมจ๊ะ ได้หยังได้หยัง ได้ตะเกียบจ้ะส่วนฉันได้อันนี้แนวกินหิวข้าว ไปลองเบิ่งว่ามันจะแซ่บบ่เป็นหยังโดราเอมอนคือมัก ไปคืนจีอาพาจ้าไป ตรงมาเราก็จะมีลิฟต์นะคะ ลงมาชั้น บี หนึ่ง มาซื้อ ตั๋ว เข้าไปซัปเปาโลนะคะ โปโลซัปโปโลค่ะ <laughs> กูบอกว่าเคยถือจะเกียร์ จะไม่ได้ศึกษามาก่อนนะจ๊ะ แมนสองสองคนฟังคนเห็นมันสอง แล้วก็ซัปโปโล น่าจะแมนแมนบอก สองพันสามร้อยจะมีสองพันใส่ไปสามพันอันนี้ห้าพันเลยนี่ เออ มันจะไหวใส่เงินใส่เงินบอก นี่ว่าเงินเออเอาไปหลดบอกจังหวัดบอก มันจะแบบมันจะเป็นอะไรเปลี่ยนไปดูมันจะไปซื้อมันเอาไป มันจะเอามันเสียแล้ว ไว้ที่มันมันคือ ฮะกดกดมันใส่เงินก่อนเอาไหมสองสองคน อังกฤษเอาที่เอามาแล้ว ทำไมได้เดียวอ๋อได้แล้วเป็นวิดีโอใหม่อุ้ยของพวกนี้ครับ
อยู่บนรถไฟ อืม
เดินออกมาจาก สถานี เจ อาร์ แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะไปซื้อ ticket ไปอาซาฮิกาวะ มีสัญลักษณ์นี้นะคะ เดินเข้าไปค่ะ
เรานั่งรถไฟจากสนามบินมาที่สถานีซัป โปโลนะคะ เพื่อที่จะต่อรถไฟไปที่อาซาฮิคาวะ เราซื้อตั๋วคนละ ห้าพันสองร้อยยี่สิบ เยนนะคะ และเวลาขึ้นรถไฟอีกประมาณ สิบ นาทีค่ะ พวกเราสองคนวิ่งกันป่าแลบเลยขึ้นบันไดตั้งแบบชันมากถือกระเป๋าหนักๆกับวิ่งขำมาก
โอ้ยถึงแล้ว อาไซกาวะ <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่โรงแรมนะคะ สุภัทรานี่ เอาเหรอ หาทางออกบ่เจอ ซ่านักอยากมาเที่ยวเองนะจ๊ะ ไม่เคยซื้อทัวร์ค่ะ แต่หลงหลงทางเสียเวลานะจ๊ะ อ่า แป๊บแป๊บจ้ะ ดึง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  ตอนนี้ก็ จะเดินไป โรงแรมนะคะ ดูในแมปสามร้อยเมตร นี่ไง North East <laughs> โอ้ย เย็น อืม อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่หมวก ใส่หมวกก่อนเดี๋ยวหนาว หนาวหนาวหนาว โอ้ <laughs> กระเป๋า ต้อง ไปจ้า ดูสภาพ ฉันต้องแบกกระเป๋า ข้ามนะจ๊ะ เออ เออ ทีหลังมากับทัวร์จ้า <laughs> แต่ก็บ่เคยเข็ดจักเที่ยเด้ ก็ยังก็ยังก็ยังอยากมาเองตลอด <laughs> เออ นี่ โรงแรมอยู่นี่ อยู่ใกล้ๆนั่น ตอนนี้มือแข็งหมดแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินไปโรงแรมนะคะ เราเดินมาถึงหน้าโรงแรมแล้วจ้า โรงแรมอยู่ตรงนี้ ไหนวะ อ๋อ ไหนล่ะ ไหนล่ะ ชื่อโรงแรมเห็นไหมโฮเทลวิง เออ นี่ นี่ อันนี้ ไป เดินข้ามถนนกัน เธอบอกว่าเขาว่า Eight floor สภาพ
หลังจากที่ไปแต่งตัวล้างหน้าที่โรงแรมเอากระเป๋าไปเก็บแล้ว เราก็จะไปหมู่บ้านราเมนนะคะ มาซื้อ ticket ค่ะ แต่ว่าเป็น
เมื่อเรารู้สถานีเราก็กดนะคะหยอดเลยค่ะ อันนี้ก็คือดูสถานีที่เราจะไป เราก็ดูราคานะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้ฉัน อยู่บนรถไฟนะคะจะกินราเมงหมู่บ้านราเมงฉันไม่รู้ว่าเขาจะปิดหรือไม่ทุลักทุเลทริปข้าวเช้าเที่ยงเย็นนะคะ มันคือราเมงค่ะ รวมในมื้อเดียวค่ะ มารอดูว่า ร้านร้านราเมงจะยังเปิด นี้เกิดปัญหาคือพอดูในแมปนะคะ ผ่านค่ะเลยสถานีค่ะ ฉันว่าต้องกลับไป เธอ ฉันมาผิดสถานี ฉันก็ต้องนั่งกลับไปอีก โอ้ยเสียเงินเสียเวลาหิวข้าว ตอนนี้ฉันมาถูกสถานีแล้วนะคะ ก็จะเดินไปหวังว่าร้านเขาจะยังไม่ปิดนะคะ หมื่นซะเนาะกูว่าดิ ฉันหวังว่าร้านเขายังสิบ่ทันได้ปิดเด้อฉันหิวแรงคันปิด กินไสก็กินโลด โอ้ย มันมาทางนี้บ่ซั้นนะ
ผู้วิบากกรรม <laughs> นักท่องเที่ยวผู้ชาญฉลาด นั่งรถมากินราเมงนั่งผิดสถานี
เขาย่างขึ้นเทิงเห็นบ่นั่น ย่างอยู่
ไปขึ้นไปย่างเทิง
ย่างอยู่เทิง ไปได้ที ย่างอยู่เทิงหิมะ <laughs> มื่นคักมื่นแน่จ้ารองเท้าก็บ่แม่น บ่แม่นรองเท้าอันย่างหิมะบัดทีนี้ หนาวก็หนาวเย็นก็เย็น
เขาจะออกแบบดอกยางมาแบบเดียว
แม่นฉันมาเที่ยวรึแม่นมา อั่น ทรมานเจ้าของดอก ข้าวเช้าก็บ่ได้กิน เที่ยงก็บ่ได้กิน แลงก็บ่ได้กิน พี่น้องเอ้ย
เขาว่าบ่นี่
บ่รู้
เขาขวามเลยบ่
ย่างไปโลด <sighs>
คือที่หูบ่ว่าเขาไล่ไปไกลมากเลยเพราะว่า
เออ
ไฟเห็นที่ร้านอันนี้ ตอนนั่งผ่านน่ะ รถความเลย
ข้ามข้าม ถึงแล้วจ้าถึงแล้ว
บ่แม่นเด้อบ่แม่นติ๊กซีเนาะ
เปิดเหลือบ่น้อ <laughs> อ้าย ร้านใดก็เข้าโลด บ่ต้องตามรีบอกรีวิวดอก หิวข้าว
เขาจำทางไปสถานีรถไฟได้บ่
ได้ ย่างกลับตรงไปอั่น ถึงแล้วจ้า หมู่บ้านราเมงจ้า
มองได้ฮะ
ฉันไม่รู้ร้านไหนอร่อย ฉันจะเข้าไปเลยจ้ะ ไปร้านนี้ล่ะ
ฮะนี่นะ
ไปบ่ หอม
มาถึงแล้วจ้า สั่งไปสามอย่างนะคะ คือเมนูนี้ นี้ แล้วก็อันนี้เป็น spicy soup
เอ๊ะจ้า อันนี้
กินข้าวนำกันเด้ออ้าย
อ่า ชิมอันนี้ก่อน อืม ฮ้อนฮ้อนแซ่บอยู่บ่ จนจ่อง ของเฮียแซ่บกว่า บ่
บ่
บ่เผ็ดบ่
ต่างกัน
คนละรส
อือมันออก พริกแม่นบ่
อืม
เฮ้ยมันคือบ่ลง
ฉันขอกินเกี๊ยวก่อน
คือกัน
อืม อืม อืมลอง มีมักน้ำซุปเลย ว้าว บริเวณรอบๆร้านราเมงก็จะมีนี่นะคะ เป็นร้านขายของ คาราโอเกะบ็อกซ์ก็มี ก็ประมาณนี้ อยู่ด้านนู้น มีฉันว่าฉันเห็นแวบๆยูนิโคน่าจะเข้าไปในซอยนั้น กลับจากกินราเมงแล้วก็เข้าเซเว่นแล้วก็เข้าโรงแรมนะคะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ กินราเมงเสร็จแล้วกลับมาจากกินราเมงแล้วนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย